สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมาอยู่ด้วย
มาประชุมกับโคตรคูลนะครับ
นี่นะครับ เชิญนั่งเลยครับ
อ่านมึงคุ้นไหม
เชิญเชิญนั่งนะ
แต่ทำไมหน้าตามึงมึงมึงลอยๆวะ
ทำไมอ่ะมึงควรรู้จักเยอะที่สุดนะในเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้พวกคุณมาในฐานะ Influencer นะครับ
อะไรเนี่ย
Influencer ครับ
ครับ
วันนี้เรามาเซ็นสัญญากัน ก็ขอให้พวกคุณตั้งใจในการทำงาน แล้วก็ฟังที่ผมบอก
ถ้าไม่ฟังได้ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ คุณต้องฟังครับ คุณอ่านรายละเอียดให้รอบคอบ ถ้าคุณไม่เชื่อ นี่ใบมอบอำนาจใบมอบอำนาจใบมอบอำนาจ
หมายมอบหน้าเหรอฮะ
เออถ้าดูดูไม่ทันเลย
ใช่ฮะ ผมบอกให้นั่งก็ต้องนั่ง
หมายถึงหมาเลย
หมายถึงหมานะฮะ
คนนี่นะฮะ ผมบอกให้ยืนก็ต้องยืนนะครับ
ครับครับ หมายถึงหมานะฮะ
คนเลยครับ
ครับ
ผมไม่โอเคกับคุณผมผมมาหาโอ๊ตคนเดียวฮะ
เฮ้ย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 
ผมคุยงานต้องคุยกับโอ๊ตคนเดียว
อาร์ตอาร์ต อาร์ต
อ่านอ่าน
อาร์ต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 
อ่านใจเย็นอ่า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 นวันแรกอ่ะวันแรกวันแรก
เอานี่นี่นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอา
นี่
อาร์ตอาร์ตอาร์ตเห็นกับกู
ท่านท่าน ท่านไม่เอาท่านโอ้โห
อาร์ตอาร์ตอาร์ตอย่า
เดี๋ยวนะ โอ้ย โอ้ยโอ้โห
ให้มอบหน้ามาจริง
ใช่ของแรงด้วย
นั่งด้วยมอบ
เอางี้นะครับ เดี๋ยวพวกคุณนั่งอ่านรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็เซ็นสัญญาตรงนี้นะฮะ
ไม่อ่านแล้วเซ็นได้เลยครับตอนนี้
ได้เลยฮะตามสบาย
ผมเซ็นได้เลยครับ
ครับครับ
เซ็นเข้าใจตรงนี้นะครับโอเค
เซ็นเลย
ครับครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
สวัสดีครับ
มึงไม่รู้จักเหรอ
กูจาก
ใครอ่ะ
ต้า
ต้าไหนอ่ะ
คนขับรถนะ
คนขับรถคุณโอ๊ต
ที่นั่งอยู่เนี่ยนะ
ครับ
ที่เข้าท้ายทอย
ที่เบิร์ดมึงอ่ะ
ตอนที่นัดบอกเบาๆนะต้า
นี่แอนนัดเหรอ ไม่น่าละสะบัดกูใหญ่เลยปล่อยปล่อยปล่อย
ใช่ เดี๋ยวสัญญาจริงนี่หว่าเออข้อสองนะครับบริษัทตกลงจ่ายค่าจ้างให้พนักงานในอัตราเดือนละไม่แน่นอนบาทนี่คือยังไงครับ
ข้อสามก็แปลกวันเวลาทำงานปกติแบ่งเป็นสองกรณีคือตั้งแต่เวลาฟ้าสางยันฟ้ามืด
ฟ้าสางยันฟ้ามืด
ตีห้ากว่าจนถึงหกโมงเย็น
สัญญาเฮียอะไรวะเนี่ย
อ่า
เขาเสีย
ก็ต้องเชื่อฟังประกาศคำสั่งของบริษัทหรือผู้บังคับบัญชาถ้าฝ่าฝืนมีการลงโทษทางวินัยว่ะ
ใช่
ที่นี่กฎเข้มงวดขนาดนั้นเลยเหรอ
ตั้งแต่อยู่มานะอันนี้เข้มงวดสุดเลย
เฮ้ยอันนี้สำคัญว่ะอาร์ตพนักงานจะไม่รับจ้างทำงานให้บุคคลอื่นหรือเข้าไปมีประโยชน์ได้เสียในกิจการใดๆอันเป็นการแข่งขัน
ไงล่ะ
งั้นต้องออกจากเอไทม์แน่นอน
ตอนนั้นอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ
โทรบอกพี่เล็กนะโทรบอกพี่เล็ก บอกมาเซ็นกับโค้ชครูแล้วต้องออก
รับดิรับจะได้ฮา
เอ๊ะผู้บริหารเอไทม์นี่
ไปรวมตัวอยู่ไหนวะ
นะเดี๋ยวรอโทรกลับมาก็ได้
เคลียร์ให้ชัดเจนนะเพราะข้อแปดนี่บอกถ้าเป็นพนักงานที่นี่จะลาออกเนี่ยจะไม่มีวันเป็นไปได้นะมึง
เฮ้ยพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมา
พี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแล้ว
พี่เล็กสวัสดีครับ
ว่าไงอาร์ต
มีปัญหานิดนึงพี่พอดีผมพี่โบพี่เผือกต้องไปเซ็นสัญญาบริษัทใหม่พี่เขาต้องให้ออกจาก เอไทม์ พี่เล็กติดแล้วพี่ถ้าเกิดพวกผมออกนะครับพี่
ก็แล้วแต่อยู่ที่ทางอาร์ตกับโบเผือกเลือกนะ
อืม
แล้วเรื่องค่าชดเชยมันมันเป็นไงอะพี่
ถ้าออกเองมันก็ไม่ได้ค่าอะไรไงครับ
พี่เล็กไล่ออกได้ไหมฮะอยากได้เงินด้วยแล้วออกด้วยครับพี่
มันมันไม่ได้มีความผิดอะไรล่ะ
ถ้างั้นผมสร้างความผิดได้ไหมครับ
ไม่ได้ทำไมเผือกเป็นคนนิสัยแบบนี้
พี่เล็กไม่ไล่
พี่เล็กโทษทีฝ่ายกฎหมายของโคตรคูลเขาเร่งแล้วครับ
ได้เลยไม่มีปัญหาเลยเผือกได้เลยไม่มีปัญหาเลยเผือก
โอ้พี่น้ำตาผมจะไหลแล้วเนี่ย
เหมือนไม่ล้างเลยนะ
ล้างผมหน่อยดิพี่
มันมันมันไม่สนุกเลยนะ
มาก็เราเลือกแล้วไงพี่จะล้างทำไมอ่ะนั่นก็คนมันจะออกอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงผมสั่งกล้องคัดก่อนนะพี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวคัดกล้องก่อนเดี๋ยวคัดกล้อง
เออบีบแกหน่อยวะเฮ้ย พี่เล่นหน่อยดิพี่เล่นเป็นแบบว่าผมต้องฟอร์มว่าโทรมาลาออกกับพี่เนี่ยหัวไวหน่อยดิ เดี๋ยวจะเข้าใหม่นะ
อ่าเดี๋ยวพี่พี่ไปแกล้ง acting ในใน
เออ acting acting เออเออ acting
โอเคโอเคห้าสี่สามสองพี่เล็กพวกผมจะลาออกครับพี่
เอ้าแล้วแล้วยังไงอ่ะแล้วทำไมโอ้โหอาร์ตมันพี่จุกอกเลยนะเว้ยพี่จุกอกเลยนะเว้ย
ไม่ทำไมเลย
ได้เปลี่ยนเลย
เออ
เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้เป็นชั่วโมงละหมื่นห้า
อ้าวสัญญานะ
พูดแล้วนะฟังเสียงฉีกกระดาษไหมถ้าเหมือนห้าฟังเสียง
อันนี้โอ้ได้
จอบนะนะเดี๋ยวนัดนัดคิวทำ
ฉีกกระดาษ
demo กันนะ
เฮ้ยพี่จะมาปาดหน้าตรงนี้ไม่ได้ผมกำลังจะเซ็นแล้วเนี่ยแค่นี้นะพี่เล็กนะไม่ทันแล้วพี่
โอเคครับโทษครับพี่สวัสดีครับพี่เล็กสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาล่ะเคลียร์หมดแล้ว
ไอคนตัดบอก
คน
กูได้แต่แรกแล้ว
สรุปพี่มาเซ็นสัญญารายการ
ก็เราเคยมานั่งโต๊ะตรงนี้แล้วก็หายไปโหหลายเดือนนะกว่าที่จะมาวันนี้
คือเราพยายามไปเสนอหลายที่แล้ว
เป็นไง
ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเลย
อืม
ดราม่า
เราก็พยายามมองซ้ายมองขวาว่าคอนเทนต์ของเราเนี่ยเหมาะกับที่ไหนจนเหลืออยู่ที่ที่หนึ่งที่เป็นเหมือนดั่งบ้านของเรา
โอ้โหใช้ว่าบ้านของเรา
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็น อี พี แรกของรายการที่ชื่อว่าซามูไรพ่อลูกอ่อนพ่องพ่องหรือพ่อ
ซามูไรพ่อลูกอ่อน อ่ะสรุปพ่องหรือพ่อลูกอ่อนวะ
พ่องลูกอ่อนไหม
พ่อนะ
พ่อเนอะเดี๋ยวลูกค้าไม่เข้าใช่
พ่อลูกอ่อน โอเคโอเค
ซามูไรพ่อลูกอ่อนมองกล้องไหนกล้องนี้
พ่อลูกอ่อน กองนี้
กล้องนี้ความ
เยี่ยเลย มองอะไร
มองทำไมกล้อง ทำยังไม่เคยทำงานเฮีย
กล้องนี้นะซามูไรพ่อลูกอ่อน
อยากให้พี่แชร์แบบว่าเรื่องราวก่อนที่จะมาเป็นพ่อในวงการของพี่อะโลดแล่นกันยังไงบ้าง
อ๋อ โลดแล่นกันยังไงบ้างอ่ะ
อืม ใช้ชีวิตกันมายังไงอะเหรอ
ก่อนที่จะมีลูกอ่ะโบก่อนก่อนมีลูกชีวิตโลดโผนนะคนนี้เพื่อนเลี้ยวซ้ายโบ
ก่อนจะมีลูก ลูก
TikTok ขวาเลยนะเราเลี้ยวขวาปั๊บ
ใช่ใช่ใช่คือสนุกรู้สึกว่าการเป็นโสดมันสนุกมากก็ยังไม่คิดว่าจะแต่งงานเร็วขนาดนี้ที่ผมแต่งอะผมได้เลิกหลังจากที่ผมไปบวชมาถ้าเลิกไม่มาปีนั้นผมอาจจะยังไม่ได้แต่งก็ได้และอาจจะยังไม่มีลูกไม่แต่ว่าทุกวันนี้อาจจะแต่งแล้วเพราะมันไปสี่ปีแล้วไง
ตอนจะ จนทุกวันนี้นะ อ๋อแต่อาจจะไม่มีลูกอาจจะเลื่อนๆมาหน่อย
อาจจะเลื่อนๆมาหน่อยลูกอาจจะยังไม่มีก็ได้ตอนนี้
แต่ถ้าพอเป็นมีลูกเนี่ยอาร์ตเนี่ยอาทิก่อนเลย
นี่ก่อน
กี่ปี
ประมาณปีหนึ่งอะ
แล้วก็ตามมาด้วยไม่น่าเชื่อโบกับกูเนี่ยคลอดต่างกันสามวันมีสิทธิ์ว่าปฏิสนธิในคืนราตรีเดียวกัน
เออ คลอดสาม
ไปด้วยกันปะ
ไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่ไม่ไม่กันไอ้เหี้ย
ของผมเนี่ยไปจุติในห้องแลบคือเอาธรรมชาติมาเนี่ยสามปีแล้วทั้งยกขาก็แล้วอะไรก็แล้ว
อ่า ไม่มา กรอกก็แล้วเหรอ
กรอกก็แล้ว
โอ้มันยกสูงไงพอมันเป็นมุม
ใช่ใช่ใช่ไม่อันนี้เป็นพูดเหมือนว่าเราจะพูดลามกนะแต่ไม่ใช่นะ
คือ อันนี้อ่ะอันนี้ให้เราเริ่มให้ความรู้เลยนะอาร์ตเคยสอนผมว่าเวลาที่เราอยากจะปั๊มลูกเนี่ยเราส่งเชื้อเข้าไปอย่างเดียวไม่พอ
เราเคลียร์ก่อน อืม
ตามแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ย
น้ำเนี่ยจะไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นเราต้องยกถ้ำให้มันขึ้นสูงเพื่อที่น้ำจะไหลเข้า รังไข่
ผมก็ยกอยู่สามปีไอ้นี่ปะเดียว
วันช็อต
วันช็อต
ของผมเจ็ดเดือนนะคือแบบไม่ได้แบบ
อ่ะปล่อยอ่ะปล่อยปล่อยนับวันไหม
ปล่อยไปเลย แย่มานับวันแต่วันที่ทิมาเนี่ยเลยวันไข่ตกไปแล้วไม่ได้ตก
คุณต้องเล่าว่าไอ้วันไข่ตกเนี่ยการที่จะนัดกันมาปฏิสนธิกันมันมันความรู้สึกเป็นยังไง
โหนี่โอ้ยเครียดไอ้
วันนั้น
มัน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 ไม่ใช่แบบเฮ้ยอารมณ์กำลังได้มันไม่ใช่นะ
เหี้ยเครียดป่ะ มึงเป็นไง
ของผมอารมณ์ได้
เขาเข้าใจเพราะว่า
นัดจากบลันดีกึ๊บกึ๊บพอมาแล้วมันเที่ยว
เต็ม
โทษนะอีสัตว์ เขาไม่ได้เรียกนัดอย่างนั้นน่ะเขาเรียก
แต่ของผมเนี่ยคือตอนแรกแยมก็เครียดก็ดูวันไข่ตกผมบอกไม่ต้องเครียดเราลองไปสนุกกันสักวันสิออกไปเที่ยวเลยเที่ยวคืนเลย
จริงป่ะแล้วแยมก็มาเด้อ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 มึงอย่างเงี้ย
นั่นแมตช์นั้นเลยป่ะ ทำเหมือนไม่รู้จักกันแล้วไปเจอกันคอเงี้ยเหรอ
เอาหลัง
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องสร้าง story เราแค่ไปนั่งจิบด้วยกันอ่าเราแค่เปลี่ยนบรรยากาศให้มันแบบ
ไม่ต้องไม่ต้องมี อ๋อ
โอเคโอเค
พอเราตึงมึงก็ตึงกูก็ตึง
เออ
อะตึงตึงอะตึงอะตึง โอ้โหแล้ววันนั้น
นี่ดีเลยไอพ่อบ้านที่เพิ่งแต่งงานหรือกำลังจะมีเมียหรือกำลังจะปั๊มลูกมึงจะได้เห็นสามมุมเลย
อืม
คนที่มาเพราะความใคร่
ความรักเนี่ย ความรักแบบธรรมชาติธรรมชาติ
รักแต่ว่าเออ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
คนที่มาด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์และคนที่มาด้วยสภาพที่ใช้ร่างกายมาหนักนะแต่ครั้งเดียวติดเราจะทำให้เห็นทุกอย่างแล้วของผมเนี่ยวิทยาศาสตร์ครั้งเดียวติดก็จริงแต่ระหว่างทางแม่งมีเรื่องให้ลุ้นโอ้โห
อ่ะก็จริง อืม
อันนี้หยงอยากจะขอวัด skill ค่ะ อยากรู้ว่าพวกพี่มี skill ความใส่ใจอะในความพ่อของแต่ละคน
ความเป็นพ่อเนี่ย
ใช่ ได้ข้อมูลมาจากสำนักงานพรยแห่งชาติ
พรยแห่งชาติเหรอ
ใช่
ภรรยา
ง่ายๆเลยพี่
ภรรยา
แล้วเดี๋ยวจะมีกล่องให้พวกพี่ล้วงคือล้วงไปแล้วพี่ก็ลองเดาดูว่าเป็นเรื่องของใคร
เหรอ อ๋อ
ใครใครก่อนนะพี่เผือกก่อนนะ
ได้ได้นี่เดี๋ยวเจ้าถิ่น
เอ้ยเอออยากให้บัง
ไล่ดิ
เอาเลยนะพ่อคนไหนเคยเหวี่ยงลูกจนคว่ำมาแล้ว
ไม่ใช่กูอ่ะ
ไม่ใช่ผม
กูเอง
เหวี่ยงลูกทำไมอ่ะ
ไม่ได้เหวี่ยงแบบอารมณ์เสียนั่งรถเข็นกับเขาแล้วก็พาลูกดิฟนะ
ลูกสาวด้วยนะ
ลูกสาว
ลูกสาวรอบสุดท้ายติดพรมรถคว่ำ
ลูกสาว ล้อยกนี้เหรอ
แต่ว่าไม่ได้ความแรงคว่ำในบ้านแต่ว่าที่กลัวสุดไม่ได้กลัวลูกเจ็บสายตาเมียที่มองกูน่ะตอนนั้นอ่ะโอ้โหมันหนักข้อมากมันมึงอย่าทำอะไรต่อหน้าเมียเด็ดขาดนะ
ดูโตเกียวดิฟเยอะ
ผมเองผมเป็นคนเหวี่ยงแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
อ๋อ
เล่นด้วยเล่นด้วย
โอเคพี่เผือก
กูเคยแต่เหวี่ยงแล้วคว่ำในสระว่ายน้ำขาชี้อย่างเงี้ย กูรีบช้อนวัดขึ้นมาภายในเวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งวินาทีอ่ะ
ช้อนขึ้นมาคำแรกที่พูดคืออาจารย์
<laughs> พ่อคนไหนเป็นตัวน่ารำคาญประจำบ้าน กูว่าไอ้อาร์ตเพราะว่ากูเมียไม่น่ารำคาญกูเขารักกูจะตาย
แต่เอา
ใครจะรู้
ใช่
ก็นี่แต่ก็ไม่แน่ใจไงว่าข้อมูลจะ
ใช่ใช่เอาจริงกูก็ไม่ชัวร์กูเหมือนกันเพราะกูชอบเล่นเยอะๆแล้วบางทีลูกชอบร้องไห้เหมือนกันนะ
ใช่ไอ้นี่ชอบแกล้งลูก
แต่อาร์ตมีไหม
ของผมน่าจะมีรำคาญอะไรเรื่องไปตีกอล์ฟอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่แต่ว่าแยมอาจจะเป็นคนที่แบบด่ามึงได้แบบได้
ใช่คือแบบถ้าไม่เป๊ะมันจะไม่ชอบ
แล้วมึงเป็นคนไม่เป๊ะรำคาญไอ้อาร์ตแน่นอน
กูก็เดาว่าอาร์ต
เฉลย
พี่โบ
เอาเหี้ยกูเป็นตัวน่ารำคาญเหรอเนี่ย
มึงนี่นะหลายทีแล้วนะกูนี่นะล่าสุดไปกินอาหารทะเลแม่งเอาหัวมิตาจะปักลงไปในบ่อปูอ่ะ
เดี๋ยว
มันชอบเล่นกับลูกนะจับม้วนจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกผู้หญิงอ่ะ
ชอบเล่นอย่างเงี้ยชอบเออชอบหมุนตัว
พี่โบกับพิมพ์นี่ก็ผ่านผลไม่ได้เมียไม่ค่อยชอบ
ไม่ไม่โอ้โห
ตัวเมีย มันอันนี้เฉพาะลูกอันนี้เฉพาะลูก
อ่าเมียนั่นนักยิมนาสติกเก่า
ใช่ใช่
โอ้โหพลาดนี่เลย
ใช่ใช่
ยืดยืดยืดหยุ่นใช่
ระดับเขตนะก็ไม่ใช่ระดับธรรมดาระดับเขตนะคุยหน่อย
คือยืนตรงเนี่ยขาขวานี่แนบหูเลย
แนบหูนี่เรื่องจริงนะ
พอตรงนี้กว่าคุณผู้ชมคิดภาพเมียกูไปใหญ่แล้วครับแต่สรุปเป็นกูเหรอวะเนี่ยโอ้ตาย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 ลูกใครเอ่ยเอาหมีเน่าไปแอบจนต้องเปิดกล้องวงจรปิดหาทั่วบ้าน
ร้อยแปดสิบยีน
หมีเน่ากูไม่มี
ไม่มีกูไม่มีหมีเน่าเหมือนกันเหลือคนเดียวแล้ว
ลูกกูไม่มีหมีเน่า
คือเวลานอนเนี่ยมันจะมีหมีตัวหนึ่งที่แบบถ้าไม่มีตัวเนี้ยมันนอนไม่ได้มีวันหนึ่งหายพี่โบพี่เผือกหาหมีทั้งวัน
หาหมีนี่หมาเลยนะ
มึงอย่าไปปวนเนี่ย
สุดท้ายต้องเปิดกล้องวงจรปิดไล่ทีมันแสบมันเปิดผ้าม่านตรงนี้ปึ๊บ
แง้มนิดนึง
แล้วมันยัดหมีเข้าไป
เอามันยัดไว้เอง
แล้วมันก็ปิดแล้วมันก็เล่น
สุดท้ายเจอจากกล้องวงจรปิด
เจอกล้องวงจรปิดดีมีกล้อง
อ๋อ
โอเคผ่านไป
ก่อนจะไปข้อสุดท้ายมีสามคำจากภรรยาพี่ๆมาเดี๋ยวให้เดาแบบเร็วๆเลย
อ่า
ชี้เร็วๆเลยนะ
ได้ค่ะไปทำงาน
พี่เผือก
เออเดาว่าเผือก
ไม่อาร์ตก็โบ
โอเครีบกลับบ้าน <laughs> โอเคต่อไปสุดยอดผัว เฮ้ยพี่เผือกเดาตัวเองเลย
ใช่เราเนี่ย
ไม่เท่าผม
ใช่ เฮ้ยพอมีรายการนี้แล้วรู้เลยว่าใครดีใครเลว เอาเฉลยดิอันแรกอะไรนะ
ไปทำงานค่ะ
เนี่ยสองคนนี้ชัวร์
พี่โบ
พี่โบค่ะ
อ่า
มันคืออะไรไปทำงาน
ก็คือให้ออกไปทำงานไงไปทำงานไป
ประมาณว่าพี่น่าจะเป็นคนปลูกยากแล้วก็ขี้เกียจค่ะ
อ๋อ
อ๋อปลูกหญ้าไป
เอาไปทำงาน
หนูไม่
ทำงาน
โอเคโอเคโอเค
ได้ว่านะคะอันนี้
แต่เหมือนมึงมันด่าจากมันเลย
ใช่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 
รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านกูให้เผือก
โป๊ตัวผม
เออกูว่าอาร์ตอะถ้าให้เลือกกูว่าจะสุดยอดผัวยิ่งกว่าเมียกูหลงกูยิ่งกว่าอะไร โอ้โห
อันนี้ค่ะรีบกลับบ้าน
ใช่ไหม
เขาแล้วเขาพูดอีกวลีนึงด้วยนะคะไม่เห็นตลกเหมือนในทีวีเลยไม่เห็นตลกเหมือนในทีวีเลย
เกินสามคำด้วย
เอาแต่แต่อยู่บ้านผมจะเป็นคนอีกคนหนึ่งนะคือตั้งแต่มีลูกอะผมว่าผมตลกน้อยลงในบ้านนะ
อ่า
เหมือนพยายามจะแบบกูต้อง
เป็นเสาหลักหน่อย
ให้เห็นเนาะเอออะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง
เอางั้นสุดยอดผัว
ยอดผัวต้องเป็นของพี่เผือก
สุดยอดผัวผมดิ สุดยอดอยู่แล้ว
ทำไมอ่ะ
เอามึงจะต้องถามทำไมอ่ะมึงไม่เห็นนะไปหัวหินน่ะ
ก็กูก็ทำเหมือนมึงอ่ะ
โอ้โห
จริงๆนะพี่พี่ลูกจ๋าชมมากเป็นพ่อสายหวานอ่อนโยนพูดเพราะกับลูกคือทางพี่เผือกมีแต่ข้อมูลดีๆให้
อื ม
ข้างนอกบ้านก็ไม่ใช่อย่างนี้นะลูกจ๋านะ
เอาก็ใช่
อืม โอเคอันสุดท้ายสุดท้ายลูกใครโอ้โหลูกใครเอ่ยชอบเล่นฟอง
โอ้โห
แล้วก็เล่นชุดครัวในห้องน้ำ
ฟองอะชอบแต่ชุดครัวในห้องน้ำไม่มีว่ะ
ไม่มีเหมือนกัน
เรียบร้อยกูเจอแล้ว เจอแล้ว
เชฟที่มีกระทะอันมีหม้ออันหนึ่งแล้วก็ป๊าป๊าใส่ bubble หน่อยเขาลงไปผัดผมก็อาบน้ำไปอาบอาบป๊าป๊าเสร็จแล้วป๊าป๊ากินไหมอ่ะก็ต้องกินกิน
ต้องทำเป็นกินเหรอทำเป็นกิน
ทำกิน
ลูกค้าลูกค้า
หูอร่อยเอาอีกไหม ก็ต้องเอาอีกไปผัดอยู่ในห้องน้ำเนี่ยติดฟองเด็กติดฟอง
ส่วนใหญ่ใช้ฟองเยอะไหม
ผมชอบไปเยอะนะเวลามันบังหน้ากันมันดูได้ลมดีแหวกแหวกบ้างแหวก
โอ้โหแบกตรงนี้ดูไหมล่ะ
นี่ไงคนนี้ซามูไรของแท้
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ยิงจากน้ำตอร์ปิโด
แต่ฟองเนี่ยลูกผมชอบเล่นฟองเรื่องเกิดจากว่าเพื่อนมาลืมที่เป่าฟองไว้ให้แล้วก็จะมีเพลง Bye Bye Bubble Bye Bye Bubble
เพลงประจำหมอต้องร้องเพลง
เอาจริงนะมันไม่ได้แปลกหรอกเวลาเด็กเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันอยู่กับพวกเรามันแปลกนะ
นี่พูดถึงฟองนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆ
โอ้โห โอ้โหเฮียเขาอย่างนี้เหรอ
อี พี แรกเลยเหรอ
กั้นใจนิดเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เฮ้ย
ว่าไม่ได้ใช้สิ่งนี้ทำฟองกันนะลูกครับถูทุกวันโคโดโมออร์แกนิกุ อ่า เขาพูดผิด
โอกานิกุ
แนะนำนี่แนะนำเลยเป็นผลิตภัณฑ์อาบน้ำแล้วก็สระผมได้ด้วย
อืม อืม
โคโดโมโอกานิกุ
โอกานิคุ
ฮะเอาใหม่ นี่แนะนำให้เพื่อนๆเป็นผลิตภัณฑ์อาบสระของโคโดโมโอกานิคุอ่าต้องคุไหม
อย่างเงี้ยค่ะโอกานิคุแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อ่ะเอาใหม่ นี่แนะนำเลยถูกแล้ว
ไอ้ยังมันเดจาวูเลยว่ะ
นี่เพื่อนแนะนำเลย
อ่า อ่า
รอบที่สี่แล้วนะ
เออ
ลูกครับฟอก
อาบสระอาบสระ
รู้ได้ไง
อ่ะเพราะใช้เฮดทูโทไงก็เขียนอยู่
อ๋อ ใช่ลูกครับใช้ตลอดมันคือใช้ได้ตั้งแต่สระผมยันอาบน้ำผลิตภัณฑ์อาบสระของโคโดโมโอกานิคุ
เออ อืม อืม
เออแล้วตัวนี้โอ้โหเป็นสูตรออร์แกนิก olive oil
อืม
รู้จัก olive oil ไหม
อ้าวเป็นแฟนป๊อปอายอะ
โอ้ถูกถูก ถูก
Popeye and the Sailor Man ยี่ห้อนี้จำได้ป่ะมันเป็นยี่ห้อแรกที่เราใช้ตอนเด็ก
เดินเงล แม่ ใช่
กูเนี่ยรู้สึกว่ากูคุ้นเคยกับแบรนด์นี้มานาน
ใช้ประจำใช้ประจำ
ใช่
ก็เลยให้ลูกค้าเนี่ยใช้แล้วนี่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจเวลากู test ไอ้สบู่กูทำไงรู้ป่ะ
ครับ
ทำไง
ไปไปตามซุปเปอร์เปิดเปิดซ้ายเปิดขวาแล้วตา อะไรอย่างเงี้ยไม่แสบ
กว่าจะเจอโคโดโมะนี่ตาไม่บอดกันนะ
อย่างหนึ่งคือไม่ระคายเคืองตา
เออ
และสองต้องไม่แพ้อย่างที่บอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเหมือนเข้าอ่ะเหมือนเข้า
โอ้โห
เอ๊ะแล้ว
เพื่อพวกมึงให้รู้ไปเลยว่าลูกมึงเนี่ยจะแสบหรือไม่แสบกูจัดให้
เออ เออ
ไม่แสบ แต่ขอล้างเพราะมันเหนียวเหนียว
มีทิชชู่อ่ะทิชชู่ก่อนไหม
เอาล้างล้างดีกว่าเอาล้างล้างดีกว่า
นี่ test อย่างนี้มั่นใจได้เลยเพราะว่าเป็นสูตร no tear คือเวลาฟองเฟิงอะไรอาจจะเข้าตรงเข้าตาลูกก็จะไม่มีแบบเออมันจะไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่มีสารเติมแต่งห้าชนิดที่ทำให้แพ้หรือว่าเป็นอันตรายกับเด็กเนี้ยก็ไม่มีเลยผิวนี่ก็แข็งแรงผมก็แข็งแรงแล้วทีเด็ดนี่
safe นะ อืม
ตรงกับที่อาร์ตบอกช่วงเวลาอาบน้ำนี่มันเป็นช่วงเวลาสำคัญในการเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กแล้วเขาบอกเป็นโอกาสดี
<laughs> ผสมน้ำหน่อยไหมพ่อ
เฮียพอกูจะเข้าวิชาการเนี่ย <laughs> ไอเรื่องพาออกนอกห้องนี้มันถนัดจริงๆเลย
<laughs>
คือการฝึกให้เด็ก cross the middle line คุณเคยได้ยินไหม
มันคืออะไรมันคืออะไร
คือเด็กเล็กเนี่ยเวลาเรายื่นของให้ทางเนี้ยเขาก็จะใช้มือขวาจับ
ยื่นขวาจับขวา
อ่ามันจะเหมือนมีแกน middle line อยู่แต่ว่าการฝึกที่เหมาะสมคือการให้เขาเอาขวาข้ามเส้นไปหยิบฝั่งซ้าย
ใช้กล้ามเนื้อมัดอื่นๆอ่า
ใช่แล้วก็เวลาฟองสบู่มันลอยเด็กมันจะจับนี่ cross middle line แล้วเชื่อไหมว่าถ้ากูมีไอ้อย่างนี้นะเด็กนะสบู่นี่ไม่ได้ใช้อาบแน่
อ่า ไม่ทันแล้วเพื่อนหันซ้ายมีถ้วยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยฟังก์ชันนี้กูจะขายซะหน่อยโอ้โหแม่งเอาถ้วยมากวนรอเลย คือเขามีที่เป่าฟองสบู่อยู่ในฝาให้เลยเออ
เจ๋งว่ะ โอ้โห
กูบอกแล้วกูเป่าทุกวัน กูใช้จริงๆเป็นไงล่ะลูกค้า ผมรู้แม้กระทั่งน้ำหนักลมอะครับ ที่สำคัญนะฟองเนี่ยนะปลอดภัยแน่นอน
แน่นอน
โอ้ปลอดภัยไม่แสบ
ไม่แซ่
เอางี้ลองเอาไปเล่นดูที่ชอบใช่ไหมตอน
ขอไปให้ไปหน่อย
พี่ชอบ
อาบน้ำเอาลองลองไปให้เล่นตอน
ขอไปให้ไปด้วยโอเคขอบคุณมากเพื่อน
อ่าไปให้ไป เออเออจำไว้นะเราเป็นผู้ชายน่ะก็อาบน้ำให้ลูก
เฮ้ยผมอาบประจำ
จำไว้นะ
อ่าอ่าได้ได้ได้ผมก็อาบแต่ว่าอ่ะได้
หมดแล้วหมดแล้วไม่
เป็นผู้ชายนี่ก็อาบน้ำให้ลูกได้เหมือนกันแล้วมันมันเป็นการเสริมสร้างเขาเรียก bonding ความสัมพันธ์กันระหว่างลูกแล้วก็พ่อด้วยแบ่งเบาภาระเมียกันหน่อย
ได้ครับ
ได้เดี๋ยว
เออ โอเคนะวันนี้ถือว่า อี พี หนึ่งเสร็จสมบูรณ์เราเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วแล้วซามูไรพ่อลูกอ่อน อี พี ต่อไป
ตอนเนี้ยทางนี้ไม่ค่อยห่วงเลยละอีกที่เราเรากลับไปได้ไหมสุดท้ายละ
ที่เราต้องกลับไปเดี๋ยวต้องกลับไปเคลียร์
ขับไปไหว้
ให้เลย
ยอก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 
เราจะไปที่ไหนรอติดตามอะไรที่ว่าดีกับลูก
เออ
อะไรที่คิดว่าต้องพาลูกไปเรียนไปรู้
ถูก
เราจะเอาตัวเข้าแลกจะไปให้เห็นว่าปลอดภัยสำหรับลูกจริงหรือเปล่าดีสำหรับลูกจริงหรือเปล่าถ้าเขาว่าไฟนี้เด็กโดนได้เราจะเอามือไปกำดวงไฟนั้น
นี่ยังพองไม่หายเลยนะ
ไปโดนอะไรมา
ไฟค็อกเทลอะ หล่น
แล้วมันลามติดนิ้วมาเหรอ
ทั้งมือหยิบแก้วอย่างเงี้ยแล้วมันเอียงแล้วมันจุกอยู่ข้างบน
มันหกมันหก
นี่เรียบร้อย
เอานะเพื่อลูก
ได้
โอเคติดตามพวกเราได้ใน อี พี ต่อไปกับรายการซามูไรพ่อลูกอ่อน
ซามูไรพ่อลูกอ่อน
เย้
แล้ววันนี้ไม่เจอไอ้บอสเหรอไม่ลงมา
เออนะทำไมอ่ะ
ยังไม่ตื่นเลยมั้งคะ
อ้าว เลิกกองแล้วเนี่ย
ได้พี่มาทำอะไรกัน
เอ้าก็มาเซ็นสัญญาเข้าบริษัทคุณไง
ขอโทษนะพี่นะขอโทษโทษอ้ำไปเฉย
เฉลยเลยเหรอ
มึงไม่เห็นพวกกูโทรเวลาออกกับไอ้ทาม
โทรเวลาออกเลย เอาจริงนะเล่นก็ไม่น่าเสี่ยงขนาดนั้น
เขาเหมือนเขาเขาไม่เล่นด้วย
มาแล้วสองคนนี้เขาก็ลูกเล็กด้วยนะ
ไอ้นี่ก็ลูกเล็กอยู่
กูก็เล็ก
ลูกมึงจะแดก เอ็ม เค เล็กอะไรล่ะ
ไม่อยากกิน เอ็ม เค
เรียกแม่แยมด้วย
แม่แยมไม่อยากกิน เอ็ม เค เคมาแพงมากด้วย
เอ็ม เค แพงเนาะ จะไม่เข้าตรงแพงเนาะ แล้วมาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ไอ อี พี หนึ่งไง
เอาเริ่มแล้วเหรอ
ก็นัดวันมาวันที่ท่านประธานสะดวกด้วยไงฮะวันนี้
ผมเซ็นมอบหน้าให้คุณ
อ๋อใช่ใช่มามีมาคนนึง
มีมาคน
มีมีมี
ตบท้ายๆอาร์ตไปที
เฮ้ยด้วย เท่านี้เลยอ่ะเท่านี้เลย
เปี้ยเลยเปี้ยเลย
ตบเลยเหรอ
มอบหน้ามอบหน้ามา
งั้นเอางี้ดีกว่าต่อไปคือซามูไรเนี่ยผมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการเลยจะเป็น backup อย่างเดียวถ้าผมจะสั่งงานผมจะสั่งงานผ่าน
คนเดิม
รองประธานต้าเท่านั้น
ไม่สบายใจรองประธาน
แต่ไม่ใช่มาสับหัวกันทุกสัปดาห์ก็ไม่ไหวนะ
โอ้โห กดกดน้ำทุกวันเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ลูกครับเล่น bye bye bubble ไหมลูก
โอเค
เอาไหมจ๊ะ
โอเค
มามา
ว้าว
bye bye bubble ไปป่ะไปไหมจ๊ะ เอาอีกไหมจ๊ะ
โอเค
โอเคพร้อมนะ โอ้เพียบเลยลูกครับ เพียบเลยใช่ป่ะ
อ้าวตาตานี่ ลุงเผือกให้นี่มาใช้โคโดโมะโอกานิคุนี่ bubble bubble ตาตาขาตาตา bubble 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 เฮ้ย bubble อยู่ข้างบนให้ตาตา เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่อ่อนโยนปลอดภัยต่อดวงตาเป่าเองดึงไปเป่า โอ้ยกระเด็นใส่ป้าไม่มีเลยครับลูก โคโดโมะ เอาใหม่โคโดโมะ โคโดโมะ พูดได้ที่เป็นพรีเซนเตอร์เลยนะโคโดโมะ
มาละมาลองใช้ดูละโคโดโมะโอกานิคุดูซิว่าอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้อะไรนะเมื่อกี้ฟ้าพูดอะไร โคโดโมะใช่นี่ที่ดูนะ นี่นี่โมที่เป็น bubble ได้ด้วยนะเดี๋ยวลองเป่าสิ เฮ้ย
เฮ้ย
เป่าเก็บไม่ได้
เฮ้ยเบาๆเป่าช้าๆช้าๆเบาๆลองเป่า เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมันจะเป็น bubble
นี่ไงเป็น bubble แล้ว สุดท้ายแล้วได้ลองใช้โคโดโมะโอเคครับ เพราะว่า ผมเนี่ยเป็นคนอาบน้ำให้ทีอยู่แล้วปกติเนี่ยจะชอบมากเลยครับสำหรับสบู่ที่แบบ เวลาถูลูกแล้วล้างออกง่ายๆเนี่ย เยี่ยมเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพร้อมกันเยี่ยมพร้อมกันไม่ได้มีความเยี่ยม
สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป